ยังไม่รู้อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไร แต่ที่รู้ฉันอยู่ตรงนี้แทบทนไม่ไหว ไม่ได้ต้องการอะไร มากไปกว่านี้ แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะก็ดึกแล้วมันแอบหนาวเหงาขึ้นไปทุกที ถ้ามีเธอมันคงดีไม่ต้องเหงา แต่ฉันก็เข้าใจ แค่อยากให้เธอมาเจอหน้ากันหน่อยนะในคืนนี้ที่เววาเธอนั้นอยู่ที่แห่งไหนฉันยังรอ ให้เธอมาบอกฝันดี แค่อยากให้เธอมาห่มผ้าให้หน่อยนะ ก็มันหนาวขึ้นทุกที ถ้ามีเธอมันคงดี ไม่ต้องหนาวไปทั้งใจ แค่อยากให้เธอมาเจอหน้ากันหน่อยนะ เธอนั้นอยู่ที่แห่งไหน ฉันจะรอ เธอ อยู่ตรงนี้